ชีวิตนักเรียนม.ปลายเดือนสุดท้าย อีกไม่นานก็คงต้องแยกย้ายกันไป บางคนก็วุ่นอยู่กับการเตรียมตัวเพื่ออนาคต ส่วนบางคนก็ยุ่งอยู่กับการทำสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยได้ทำ
เก้า ฉันรักแกว่ะ
9 เสือยิ้มยาก หนุ่มฮอตที่หมายปองของสาวทั้งโรงเรียน ส่วนบางคนก็ยังคงทำเรื่องที่เคยทำมาตลอด แต่ไม่เคยสำเร็จ
สวัสดีครับ ชื่อหมูครับ หมูเพื่อนเก้า อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเก้าโทรหาหมูได้นะครับ
งั้นขอเบอร์พี่ก้าวได้ไหมคะ
อ๋อ พี่ก้าวไม่ได้ใช้โทรศัพท์ครับ
เอาหมู
คู่เนี้ยเขาสีกัน
มึงนะมึง ได้เบอร์หญิงมาไม่เคยคิดจะแบ่งกูเลย
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเธอ เราขอโทษ เป็นอะไรหรือเปล่า ไปโรงพยาบาลไหม อ้าว เราขอโทษแล้วไง เดี๋ยวว่าให้มันมาเลยป่ะ
เฮ้ย เป็นไงบ้างเพื่อน
มึงไม่มาสักพรุ่งนี้ล่ะครับ
ใครวะ
กูไม่รู้
เฮ้ยนักเรียนมีหญิงที่มึงไม่รู้จักด้วยเหรอ
กูไม่ใช่มึงนี่ครับ
นักเรียนวันนี้คุณครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำชื่อนาบีจ้ะ นาบี
안녕하세요. 저는 이번에 새로 전학 온 나비라고 합니다. 만나서 반갑습니다.
ตบมือสิจ๊ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นาบีมาจากเกาหลีเป็นนักเรียนโครงการแลกเปลี่ยนไทยเกาหลีแล้วก็นาบีเนี่ยไม่รู้ภาษาไทยเลยภาษาอังกฤษก็ไม่รู้คุณครูฝากให้พวกเธอช่วยดูแลช่วยสอนเขาด้วยนะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปิดภาคเรียนเนี้ยเขาจะขึ้นเวทีกับเราด้วย เพื่อนๆชวนเขาไปซ้อมด้วยนะคุณครูฝากนิดนึงนะอย่าลืมนะ เยี่ยมเยี่ยม นาบี นู่นโอเคเก้าอี้เก้าอี้ <laughs> งง เอาเลี้ยงสื่อที่ไปมองเขาอยู่ได้การบ้านทำยังโอเคพร้อมนะ นักเรียนเงียบๆก่อน การบ้านสำหรับวันนี้นะอย่าเพิ่งคุยกันการบ้านสำหรับวันนี้นะเปิดหน้า15
เอาละเซท่าทางสาวเกาหลีคนเนี้ยคงต้องทำให้ใครหลายคนหวั่นไหวซะแล้ว